สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเช่นเคยเหมือนกันค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่สอง ทุ่งสง ดำเนินการขุดลอกคูน้ำบริเวณหน้าหน่วย เพื่อขยายทางระบายน้ำ พร้อมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันอุทกภัย เมื่อเกิดฝนตกหนัก ในพื้นที่ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลายและใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา โดยลงกันไปที่ร้านอาหารตลาดศูนย์การค้านะคะ ผลการตรวจอยู่ในเกณฑ์ดี ผู้ประกอบการกิจการร้านค้า ผู้รับบริการส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ